สวัสดีครับ กลับมาพบกับ JP Technology and Communication เช่นเคยนะครับ ในวันนี้ครับจะมาดูในส่วนของการสร้าง Channel ย่อยนะครับใน Microsoft Teams กัน Microsoft Teams นะครับ ช่วงนี้หลายๆคนก็อาจจะได้ใช้นะครับสำหรับเรียนออนไลน์ทำงานออนไลน์นะครับ และสำหรับผู้ที่เป็น เจ้าของทีมหรือห้องเรียนนั้นๆนะครับ หรือกลุ่มทีมนั้นๆนะครับ ก็สามารถที่จะแบ่งแยกนะครับ กลุ่มย่อยออกมาเป็นแบบนี้นะครับ กลุ่ม A กลุ่ม B อันนี้ที่ตั้งไว้แล้วนะครับ แล้วก็มีความสามารถพิเศษก็คือว่ากลุ่มเนี่ยสามารถตั้งได้ว่าเป็น private เฉพาะสมาชิกที่กำหนด หรือจะเปิดแบบ public เลยนะครับ ทุกคนในทีมนี้เข้าได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองสร้างกันทั้งสองแบบเลยนะครับ มาที่ more option นะครับ เลือก add channel ในทีมของเรานะครับตั้งชื่อกลุ่มหรือชื่อทีมย่อยนะครับผมเป็นฝ่าย C นะครับอาจจะเป็นแบ่งเป็นฝ่ายงานก็ได้นะครับ ทีนี้เนี่ยคำอธิบายของ Channel ไม่ใส่ก็ได้นะครับ จุดสำคัญอยู่ตรงนี้ครับ Standard กับ Private ที่เป็นจุดของ Privacy นะครับในส่วนแรกผมขออนุญาตเป็น Standard ก่อนนะครับ เขาก็จะบอกว่า everyone on the team has access ก็คือทุกคนเนี่ยเข้าถึงได้นะครับในทีมนี้ แล้วผมก็ติ๊ก Auto นะครับ โชว์ก็คือทุกคนก็จะเห็น Channel แบบนี้นะกลุ่ม A กลุ่มอะไรเงี้ยฮะ ด้านข้างโดยอัตโนมัติเลย ไม่ต้องคลิกว่าให้ซ่อนหรือไม่ซ่อนนะครับ ก็คือเปิดเลย เปิดให้เห็นเลยนะครับ add เข้าไป อ่ะเสร็จแล้วนะครับ ฝ่าย C เป็นแบบ standard นะครับ เห็นได้ทุกคนไม่มีสัญลักษณ์กุญแจนะครับ ผมจะตั้งอีกอันหนึ่งนะครับ มาที่ทีมนะครับ เลือกเมนูอื่นๆ หรือจุดสามจุดนะครับ add channel นะครับ ผมบอก ฝ่าย D ฝ่าย D นี้เป็นฝ่ายพิเศษครับ ผมขออนุญาต private ครับ เฉพาะคนที่อยู่ในทีมนี้ แต่ว่าก็ต้องเป็นคนที่ถูกเลือกด้วยนะครับ เป็นสมาชิกเฉพาะที่อยู่ในฝ่ายนี้เท่านั้นนะครับ พอ create ไปแล้วเนี่ย เราก็สามารถที่จะตั้งชื่อนะครับ ขออภัยครับ search ชื่อหรือพิมพ์ชื่อนะครับ ของสมาชิกในทีมนี้ ที่เราระบุว่าเขาอยู่ฝ่าย D หรืออยู่ในกลุ่มนี้นะครับ อยู่ในกลุ่ม D ด้วยนะครับ เฉพาะที่เราต้องการให้เขาเข้ากลุ่มนี้ได้นะครับ พิมพ์เข้าไปเลย หรือจะใส่อีเมล ที่เขาจะเข้าร่วม Microsoft Teams ตรงนี้ก็ได้นะครับ ในการ search แล้วคลิก Add นะครับ ตรงนี้ผมจะขออนุญาตไม่ทำให้ดูเนื่องจากจะได้ไม่เป็นการเผยแพร่นะครับ ข้อมูลส่วนบุคคลของผู้อื่นนะครับ skip ไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะ สร้างห้องนะครับ ห้องย่อยได้สี่ห้องแล้ว แบ่งเป็นห้องแบบปกติเนี่ย ห้อง A กับห้อง C และห้อง B กับห้อง D มีสัญลักษณ์กุญแจก็คือล็อกอยู่นะครับสำหรับสมาชิกที่ถูกกำหนดเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่สมาชิกทุกคนที่จะเข้าถึงได้ ทีนี้ครับเราสามารถมาเพิ่มนะครับ คลิกที่เมนูด้านขวาของช่องนั้นๆนะครับ Add Member เพิ่มทีหลังก็ได้ เพิ่มสมาชิกทีหลังก็ได้นะครับ ถามว่ามีประโยชน์อย่างไรนะครับ ถ้าเป็นในเรื่องของ กระบวนการการศึกษาเนี่ยครับ ก็จะมีประโยชน์ในการแบ่งกลุ่มทำงานของนักเรียนนักศึกษาได้เลยนะครับ นักเรียนนักศึกษาเนี่ยสามารถมีกลุ่มตรงนี้นะครับ อยู่ในรายวิชาย่อยอีกทีหนึ่ง ก็เหมือนกับจับกลุ่มทำงานนะครับ แล้วก็มาสร้างประชุมนะครับ เก็บไฟล์นะครับ สร้าง meeting ต่างๆ โดยที่ไม่รบกวนผู้อื่นนะครับ รวมถึงเนี่ยอัปโหลดไฟล์ส่งอาจารย์ผู้สอน เพื่อนกลุ่มอื่นก็ไม่เห็นด้วยว่าเราทำงานแบบไหนนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ หรือหากเป็นงานใน มุมมองขององค์กรนะครับ เราก็แบ่งเป็นฝ่าย C ฝ่าย D แบบนี้นะครับ แต่ละฝ่ายก็อาจจะไม่เกี่ยวข้องกันก็ได้ หรือเกี่ยวข้องกันก็ได้นะครับ ในฝ่ายหัวหน้าฝ่ายอาจจะจัดที่ประชุม meeting กันวันละครั้งนะครับ Scrum meeting หรืออะไรแล้วแต่นะครับ ก็มาประชุมกันในห้องของฝ่ายนี้ก็ได้นะครับ จะได้ไม่รบกวนเพื่อนๆในองค์กร ส่วนห้อง General ก็ยังอยู่ปกตินะครับ ห้อง General ก็ทุกคนก็อยู่ในนี้อยู่แล้วนะครับ เป็นห้องใหญ่ แล้วก็แยกเป็นห้องย่อยนะครับอ่ะและนี่ก็จะเป็นเทคนิคในการแตกกลุ่มนะครับ หรือ Channel ย่อยใน Microsoft Teams สำหรับทำงานกลุ่ม หรือแยกเป็นฝ่ายๆในการทำงานนะครับอ่ะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับพบกันใหม่ใน episode ต่อไป สวัสดีครับ